วันมูฮัมหมัดนอมทาจะได้เป็น ประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามที่เพื่อไทย ได้ผลักดันและก้าวไกลก็ยอมรับนะครับนี่ถือว่าเป็นการพลิกเกมครั้งสำคัญในการเจรจาต่อรองของพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกลนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก้าวไกลก็ยืนยันในฐานะพรรคอันดับหนึ่ง ที่จะ เสนอชื่อคนของตัวเองเป็นประธานสภานะครับ แม้ปิยบุตร แสงกนกวรรณก็ยืนยันนะว่ามันมีความสำคัญในการที่จะนำเสนอ กฎหมายในการที่จะ ทำอะไรในสภามันง่ายขึ้นนะครับให้สภาโปร่งใสเป็นของประชาชน อย่างที่เขาพูดไว้เนี่ยนะครับนะ แล้วหลายฝ่ายก็กะเกงกันว่าเอ๊ะ ก้าวไกลไม่น่าจะยอมรับ เงื่อนไขนี้นะแต่ว่าพอก้าวไกลยอมรับนี่ก็ถือว่าเป็นการพลิกเกม ทางการเมืองนะครับที่ เคย มาดหมายกันไว้นะครับ ว่า จะ เป็นคุณสุชาติตันเจริญเพื่อที่จะพลิกขั้วทางการเมืองนี่ตอนนี้ ก็ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็วิ่งกันค่อนข้างที่จะตลบเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะ วางเกมเดินเกมหรือว่าจะพลิกขั้วกันอย่างไรนี่นะครับนะ แต่ว่าตอนนี้เพื่อไทยก็ถือว่าได้เปรียบ ในทางการเมือง เพราะว่าแม้ว่าเราจะมองว่าวันมูฮัมหมัดนอมทาตอนนี้เป็น หัวหน้าพรรคประชาชาติ แต่อีกด้านหนึ่งต้องอย่าลืมนะครับว่า คุณวันมูฮัมหมัดนอมทานี่เคย อยู่ไทยรักไทยพลังประชาชน แล้วก็มีความ สนิทสนมเป็นอย่างยิ่ง นะครับ กับคุณทักษิณชินวัตรนะครับ แต่ว่า โดยความเป็นนักการเมืองนะครับ ที่ยึดถือคุณธรรม ที่ผ่านมา คุณวันนอร์ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองที่ได้รับการยอมรับนะครับเมื่อครั้ง ที่เป็นประธานรัฐสภาแล้วความหวังใหม่ สไลด์ไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นประธานสภาที่ทำหน้าที่ที่ได้รับการยกย่อง เพราะว่าแม้ว่าพรรคตัวเองอยู่เป็นฝ่ายค้านนะครับ แต่ว่าก็ยังทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบนะเป็นที่ยกย่องมากในตอนนั้นนะครับ แต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าเพื่อไทยก็กุมความ ได้เปรียบในทางการเมือง เหนือก้าวไกลเพราะว่ามีความสนิทชิดเชื้อกับ วันมูฮัมหมัดนอมทา อยู่พอสมควรนะครับนะอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเคย อยู่ด้วยกันมาหลายปีนะ แต่ว่าโดยเหตุผลทางการเมืองเหตุผลทางการยอมรับในพื้นที่นะครับทำให้ ทางคุณวันมูฮัมหมัดนอวทากลุ่มวาดะเนี่ยนะต้อง ไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ นะครับ เส้นทางของกลุ่มวาดะก็ถือว่าเป็น กลุ่มการเมืองที่ทรง ประสิทธิภาพในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่ที่มียุคคุณเด่นโตมีนาเป็น หัวหน้าทีมนะครับตอนนั้นก็ อยู่ตั้งแต่กิจสังคมประชาธิปัตย์นะครับ ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์หักหลัง ว่าคุณเด่น อยู่ประชาธิปัตย์แล้ว ได้คะแนนกลับเข้ามาพอสมควรแต่ว่าพอถึงการตั้งรัฐมนตรีเนี่ย ก็ถูกกีดกัน นะครับ โดย แกนนำในประชาธิปัตย์ ไปเป็น ช่วย สาธารณสุขแทนที่จะเป็นช่วยมหาดไทยเพื่อที่จะมา แก้กฎหมายแก้ไขปัญหาต่างๆใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แต่ว่าก็สมหวังในยุคที่พลเอกชวลิตเป็นนายกรัฐมนตรี ครับ หรือว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตอนนั้นคุณเด่นโตมีนา ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและนำไปสู่การแก้ไขกฎหมาย นะครับพรบ บริหารกิจการอิสลาม ที่ประกาศใช้อยู่ 2540 ในตอนนี้แหละนะเป็นการผลักดันของกลุ่มวาดะนะครับ หลังจากยุบความหวังใหม่กลุ่มวาดะก็เข้าร่วมกับพรรคไทยรักไทยนะครับแล้วก็ผลงาน เด่นตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือ เสนอ กฎหมายจัดตั้งธนาคารอิสลาม ก็ได้มีธนาคารอิสลาม จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับนะฮะในส่วนตัวคุณวันนอร์หลังจากที่คุณเด่นโตมีนา ยึดคำมั่นสัญญาว่าอาจจะส่งไม้ต่อ ให้กับคุณวันนอร์นะครับ ก็ เข้าอยู่ร่วมไทยรักไทยก็เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตำแหน่งประธานสภานั้นเป็นมาตั้งแต่สมัย พรรคความหวังใหม่ ก็เหลือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแหละ <laughs> ที่ยัง ไม่ได้เป็นสำหรับคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาแต่ว่าพลิกผันทางการเมืองเมื่อปี 2547 เนี่ยที่เกิดสถานการณ์ ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะ เหตุการณ์กลือเซะเมื่อเดือนเมษายน 2547 เหตุการณ์ตากใบเมื่อตุลาคม 2548 นะครับที่มีการ ล้อมปราบ ผู้ชุมนุมประท้วง และก็เสียชีวิตจากการโยนขึ้นรถขึ้นรถไปทับถมทับถมกันเนี่ยนะครับ เกือบ100 คนหลายสิบคน ก็นำไปสู่ความเกลียดชังพรรคไทยรักไทย คุณทักษิณชินวัตรในตอนนั้นเป็นอย่างยิ่งนะการเลือกตั้งถัดมาเนี่ยนะครับ กลุ่มวาดานี่สอบตกกล่าวรูดเลยนะครับนะแม้ว่าจะตอนหลังมาสังกัดพรรคพลังประชาชน ก็ไม่เหลือนะครับ จน เนี่ย ต้องมาตั้งพรรคการเมืองเป็นประชาชาติเมื่อในการเลือกตั้ง 2562 แล้วมาประสบความสำเร็จในปี 2566 นะครับ ที่ได้สสเข้ามาตามที่คาดหวังไว้คือ 10 คน ได้มา 9 คนก็ถือว่าเป็นไปตาม เป้านะนี่คือ สิ่งที่ คุณวันมูฮัมหมัดนอมทาสะสมมานะครับ แล้วก็ สะท้อนว่ายังอยู่ ใกล้ชิดกับเพื่อไทย ฉะนั้นเนี่ย นะครับ เพื่อไทยจึงเป็นต่อก้าวไกล ในนาทีนี้นะแม้ว่าจะมองว่าคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นคนกลางก็ตาม นะครับแต่ว่าจะพลิกเกมพลิกขั้วกันหรือเปล่าเนี่ย ก็เดี๋ยวก็รู้กันนะไม่นานนี้นะครับจับตากัน อย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ